ก็ถามเขาว่าทำในใจอย่างไรนะเวลาเจริญภาวนา ช่วงนี้เรา ฝึกนั่งกันเรื่อยๆมาเป็นเวลา หลายเดือนนะ คิดว่าคนที่ได้ทำมาต่อเนื่องนะขยันทำเรื่อยๆเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้น การพัฒนาขึ้นนะเป็นอย่างไรนะก็คือ เราจะรู้สึกว่า เราเพลินกับอารมณ์เนี่ยลดลงความเพลินในอารมณ์เนี่ยของเราลดลง พระศาสดาให้เราเนี่ยทิ้งความคิดนะ ที่พระองค์ตรัสว่าถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด นะ ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนั่นคือพระองค์ให้เราเนี่ยฝึกทิ้งความคิดไปเรื่อยๆ และพระองค์ก็สอนให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ดังนั้นเวลา เอ่อเราเจริญภาวนาเรานั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย ก็ให้เรา ตั้งจิตอยู่กับกายของเราอาศัยกายเราเนี่ยเป็น ที่ตั้ง กายเราจะเป็นในส่วนของธาตุดินนะก้อนกายรูปกายนี้ก็ได้ธาตุดินหรือว่า ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก วายโยธาตุ เมื่อเช้าก็ เรียกสามเณรกับผ้าขาว มานะเขาก็มารายงานตัวทุกเช้า ก็ถามเขาว่าทำในใจอย่างไรนะเวลาเจริญภาวนา สามเณรหนึ่งผ้าขาวอีกสามก็ ทำในใจในลักษณะเดียวกัน เป็นผู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ อยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วก็ทิ้งความคิดมันคิดนึกเรื่องใดขึ้นมาก็พยายามทิ้งไปเรื่อยๆก็ทันบ้างไม่ทันบ้างเห็น แล้วก็รายงานบางคนก็บอกไม่ทันนะบางคนก็บอกทันเหมือนกันแต่เผลอไปนานนะสักพักหนึ่ง นั่นก็คือความเพลินนั่นเองนะความเพลินหรือช่วงที่เราเผลอ นะหรือช่วงที่เราเนี่ยหลงยึด <coughs> หลงยึดอารมณ์นั้นว่าเป็นตัวเราของเราเราก็จะเพลินไปกับมัน เราเพลินไปกับภพ เราเพลินไปกับชาติ เราเพลินไปกับภพหมายถึงเราเพลินใน ในที่ตั้งวิญญาณ ในผืนนั้นนั้นนั้นๆเนี่ย จะเป็นเพลินในรูปเพลินในเสียงเพลินในกลิ่นเพลินในรสก็ตาม เราเพลินใน ผืนนาปานกลางเช่นเพลินในสมาธิ ในระดับปฐมฌานทุติยฌาน ฌานหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้หรือเราเพลินใน <coughs> สมาธิระดับอารูป นี่ก็ล้วนเป็นความเพลินทั้งหมด ความเพลินในธาตุ ธาตุเลว ธาตุปานกลาง ธาตุประณีต ขณะที่มีความเพลินก็จะยังไม่รู้ตัวอะไร รู้แต่ว่าเรารู้ธาตุนี้ เราพอใจในธาตุนี้ เรากำลังคิดนึก และเราก็ไม่อยากจะละมัน ไม่อยากทิ้งมัน ดังนั้นพระองค์ก็แนะนำ อารมณ์อันเดียว ที่ให้ ให้เราเนี่ยเอาจิตมาตั้งไว้ ดังนั้นอารมณ์อันเดียวที่พระองค์ทรงแนะนำก็คือ กายของเรากายคตาสติ หรือจะเป็นอุเบกขาก็ได้ ถ้าในส่วนเวทนาก็ให้เป็นอุเบกขา เราไม่ตั้งไว้กับสุขหรือทุกข์ เราตั้งไว้กับอุเบกขา คือตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยกายเวทนาจิตธรรม หรือให้เรารู้จิตของเราเนี่ยจิตที่กำลังรู้ ลมหายใจ หรือจิตที่กำลังรู้อุเบกขาอย่างนี้ หรือตัวธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือ ให้รู้ การเปลี่ยนแปลง ภายในใจเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไหม ซึ่งพระศาสดาบอกว่าจิตเนี่ยเป็นละหุปริวัตตัง เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เราก็เข้าไปดูจิตเราเนี่ยที่ตั้งอยู่กับลมลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันอยู่ตลอดไหม นะมันมีการเปลี่ยน นะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เราก็เห็นความจริงมันแล้วว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะ ขณะที่มันเปลี่ยนเนี่ยเราไม่รู้ตัว ขณะที่มันเปลี่ยน แล้วก็คิดนึกเรื่องใดเราก็เพลินไป นะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ลมหายใจนี่เป็นความ คิดที่เรากำลังคิดปรุงแต่งเราก็ ละความเพลินตรงนั้นแล้วก็กลับมารู้ลมหายใจเนี่ยขณะนี้เรียกว่าเรา เราเปลี่ยนองค์ความรู้ก็คือการละความเพลิน กำลังเพลินๆอยู่กับอารมณ์เนี้ย ก็เปลี่ยนมาตั้ง ตั้งจิตอยู่กับกายแทน ดังนั้นเท่ากับว่าเราทิ้งอารมณ์นี้หรือพระองค์เรียกว่าปหานะ นะปหานาเนี่ยปหานมันนะ ละมันทิ้งมัน หรือเหมือนเราปัดเมล็ดพืชออกจากผืนนาเมล็ดพืชมันไปตั้งบนผืนนาเราปัดออกพอปัดออกปุ๊บมันก็ไม่มีผืนนาให้มันเติบโตขึ้นเป็นต้น ไม่เจริญงอกงามไพบูลย์ อันนี้ก็เป็นมรรควิธีที่ สามารถละสังโยชน์ทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำได้ในตัวเสร็จตัวสังโยชน์เบื้องสูงก็คือการที่เราเข้าไปเห็นจิตหรือเข้าไปเห็น อารมณ์ที่เป็นผืนนาปานกลางและปราณีต คือเข้าไปเห็นฌานหนึ่งสองสามสี่เข้าไปเห็นสมาธิระดับอารูปหรือเข้าไปเห็นจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์นะจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์จะเป็นผืนนาเลวปานกลางปราณีตก็ตามแต่เราเห็นตัวจิตละ ว่าเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง และกำลังดูตัวจิตเนี่ย ว่าความจริงมันเป็นยังไงเราก็นิ่งอยู่ดูอยู่ เราก็จะเห็นว่าจิตที่เราคิดว่าเป็นของเราเนี่ยเมื่อเอามาตั้งอาศัยในอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ย มันไม่ได้เชื่อเราไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนา ของเรา มันจะเปลี่ยนแปลงตลอด นั่นคือความจริงของมัน การที่เห็นความจริงอย่างเนี้ย พระองค์ก็จะถามสาวกว่า ถ้าความจริงของสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันควรไหมที่จะเห็นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ประเด็นตรงนี้ก็เห็น เห็นได้ยากเหมือนกันนะ เพราะมอง มองจากตัวเองเนี่ย ก็ เวลาเจอพระสูตรนี้นะ หรือว่า ครูอาจารย์พูดมาแรกๆเนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจว่า สิ่งที่มันเปลี่ยน สิ่งที่มันเกิดดับเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา เออ ทำไมมันจะต้องเห็นอย่างนั้นล่ะ เนี่ย อันนี้เป็นความที่ ที่เราเองเคยไม่เข้าใจนะ ว่า ก็ ก็มันเกิดดับอะ แล้วทำไมจะต้องเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา อันเนี้ยเรามองไม่ออก ดังนั้นถ้า ถ้าเราเห็นซ้ำๆไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเห็นขึ้นมาได้ ด้วยการเห็นบ่อยๆ แล้วการที่เราต้องทำในใจโดยแยบคายว่าขณะที่เราเห็นมันเกิดและมันดับไปเนี่ย เราได้ดับไปกับมันไหม ดังนั้นพอมาเจอพระสูตรที่พระศาสดาให้สาวกดู คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ย พระสูตรนี้เลย เลยทำให้ ให้ได้ความชัดขึ้นมานะ ให้ได้ความชัดขึ้นมา ว่าการที่ เอ่อ เราเห็นว่า ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเราเนี่ย มันจะมีมุมมองยังไงที่จะทำให้เห็นแบบนั้น นะ มุมมองแบบนั้นก็คือการที่เราเนี่ย ไม่ได้รู้สึกเหมือนเราถูกกระทำเป็นลักษณะของกิ่งไม้ที่ถูกลาก พระองค์บอกว่าขณะที่คนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ย เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้น หรือถูกเอาไฟเผาไหม สาวกก็บอกไม่รู้สึก พระองค์ก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร เนี่ยเห็นไหมพระองค์ค่อยๆถามทีละลำดับเพื่อจี้เราให้เกิดปัญญาให้ปัญญามันแล่น ให้มันเกิดการใคร่ครวญ นะเขาก็มานึกถึงเรา เอ๊ะ เราก็ ก็ฟังอย่างเงี้ยมา มาบ่อยๆ แต่เราก็ ไม่เห็นว่ามันจะต้องไปเห็นว่าไม่ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา จนผ่านไปนานๆสักพักหนึ่งเนี่ย เราถึงจะเหมือนทำในใจโดยแยบคายว่า เออ ขณะที่ ที่มันหายไปเนี่ย เราไม่ได้หายไปตามมันนี่ นะ เราเห็นมันหายไปแสดงว่ามันกับเราผู้เห็นเนี่ย มันเป็นคนละตัวกัน จึงบอกว่าประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญ นะ ก็เคยสงสัยอยู่ตลอดว่า เอ๊ะ เห็นไม่เที่ยงแล้วมันยังไงล่ะ เห็นมันดับแล้วมันยังไงล่ะ เห็นมันเป็นอนัตตาแล้วยังไง มันเหมือนมันมันไม่สุดนะนะ ไปไม่สุดแต่พอมีเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเข้ามาเนี่ยปุ๊บมันเหมือนมันเติมเต็ม นะมันเติมเต็มความสมบูรณ์นะว่าอ๋อก็เพราะเพราะสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นอนัตตาคือตัวตนเนี่ยมันมีขึ้นมาชั่วคราวนั่นนะสิ เราผู้เห็นกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจึงเป็นคนละตัวกัน ดังนั้นสาวกจึงบอกว่า เมื่อพระเจ้าถามว่าเป็นเพราะเหตุใดนะเธอจึงไม่เจ็บหรือไม่ถูกไม่มีความรู้สึกเหมือนถูกเผา ด้วยไฟเนี่ยพระสาวกบอกว่าความรู้สึกว่าตัวเราของเราเนี่ย นะไม่ได้มีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้น นั่นคือปัญญาที่ที่เราได้มา จากการเห็นมันแปรเปลี่ยนเห็นมันหายไป ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกอะไร กับ การแปรเปลี่ยนหรือการหายไปของมันเลย นะ จึงบอกว่าพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่สำคัญที่ ทำให้ เอ่อ เรามีปัญญาพัฒนาขึ้นมานะจากการเห็น อนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตานะว่าเห็นแล้วมันยังไงล่ะนะ ดังนั้น พระสูตรนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่า ถ้าเห็นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีปัญญาว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันแปรเปลี่ยน สิ่งที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันดับไป ตัวตนมันมีขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วหายไปคืออนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ของเราเพราะว่า เราเป็นผู้เห็นมัน ดังนั้นมันกับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน พระองค์จึงเรียกปัญญาตรงเนี้ย หรือปฏิปทาตรงเนี้ยว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะแปลว่าความยึดถือว่าตัวตนนะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นมันเนี่ย นะ ซึ่งเราอาจจะเคยยึดถือว่ามันเป็นตัวตนเนี่ย มันก็จะหมดไป นะ เราอาจจะ เคยเห็นว่าไอ้ อันเนี้ยเป็นของเรา นะ ดังนั้นสิ่งเนี้ย มันมีการแปรเปลี่ยนนะแก้วมันร้าวได้นะ มันแตกสลายปน ไปหมดไปดับไปได้นะ ดังนั้นสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่เราละเพราะเราเป็นผู้ ดูมัน นะ ดังนั้นอาการไม่เที่ยง อาการดับไป นะ อาการที่มันเป็นอนัตตามันคืออาการของตัวนี้ นะแต่ ปัญญา ของผู้มองเนี่ยที่จะได้คือผู้มองจะเกิดปัญญาเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันมีอาการไม่เที่ยง ดับไป มีตัวตนชั่วคราวเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา นะ อันนี้คือคือประเด็นสำคัญที่เรา เราต้องเข้าใจในตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าการชี้ชัดในในประเด็นนี้มัน มันไม่ค่อยมี ใครแยกแยะแล้วก็ชี้ชัดให้ให้เห็นความชัดเจน ออกมาพระองค์จะใช้คำว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นก็คือไอ้สิ่งที่มันกำลังแปลเปลี่ยนมันดับไปเป็นอนัตตาเนี่ยนะไอ้สิ่งนั้นเนี่ยที่มันมีอาการอย่างเงี้ยอาการอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา และสิ่งที่มันมีอาการอนิจจังมีอาการทุกขังมีอาการอนัตตาเนี่ยมัน ไม่ใช่เป็นเราอืมและสิ่งที่มันมีอาการอย่างเงี้ยสามัญลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะเราไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามมันเราไม่ได้แตกสลายไปตามมัน นี่คือสิ่งที่ที่เราจะต้องทำปัญญาให้เกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้พระองค์จึง เรียกคำสามคำเนี่ยว่าคือเรียกเนตังมะมะ เรียกเนโสหมัสมิเรียกนะเมโสวตาเนี่ย รวมกันว่าปฏิปทา นะคือทางดำเนินไปเนี่ย นะหรือเป็นปัญญาให้ปฏิปทาให้ถึงความดับดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะหรือสักกายันตะ นะหรือคือความ ยึดถือว่า ของเราว่าเป็นเรา ดังนั้นแก้วนี้ไม่ใช่ของเราแก้วนี้ไม่ใช่เป็นเรา กิ่งไม้นี้ไม่ใช่ของเรา กิ่งไม้นี้ไม่ใช่เป็นเรา หรืออีกมุมหนึ่งก็คือความรู้สึกว่า ของเราไม่มีในนี้ความรู้สึกว่าเป็นเราไม่มีในนี้ความรู้สึกว่าตัวตนของเราว่าอันเนี้ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะตัวตนของเราเนี่ยมันไม่มีอยู่ในนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่ เป็นมุมของปัญญาพระองค์จึงให้เราเนี่ยดูในท่าที่มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ดูรูปแล้วต่อไปก็ให้ดูอะไร ให้ดูเวทนา มีธรรมชาติคือเวทนามาให้ดู ต่อไปก็ให้เข้าไปดูสัญญา ความจำได้หมายรู้ ต่อไปก็ให้ดูอะไรสังขารนะความปรุงแต่ง เราต้องดูให้ครบนะ ต้องดูให้ครบดูรูปแล้วดูเวทนา ดูสัญญา ดูสังขารนะ จากนั้น ยังเหลือจิตใช่ไหมเราก็มาดูจิตอีกอ่าทีนี้เอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายไม่ใช่ของเราเรารู้ละไม่ใช่ของเราแต่จิตเป็นของเราใช่ไหมลองดูว่ามันใช่ของเราจริงไหมเอาจิตมาตั้ง พอตั้งปุ๊บเช่นอยู่กับลมมันไม่อยู่มันอยู่สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนไปรู้อย่างอื่น เปลี่ยนไปรู้อย่างอื่นปุ๊บเราเอากลับมาใหม่ อืมจิตของเรานี่เราต้องควบคุมมันได้สิเราต้องบอกมันได้นะสั่งมันได้เราก็เอามาใหม่มันก็เปลี่ยนอีกนะนั่งแค่สิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยโอ้มันเปลี่ยนมากมายมหาศาลทั้งที่ เราไม่ได้อยากให้มันเปลี่ยน ดังนั้น เราก็เริ่มเห็นความจริงอีกอย่างว่าโอ้ ที่เราเคยคิดว่าจิตเป็นคนเข้ามารู้ แต่พอเราดูตัวจิตเองจิตก็มีอาการเดียวกับรูปกายเหมือนกัน จิตก็มีอาการเดียวกับเวทนาสัญญาสังขาร คืออาการ เกิดขึ้นแปรเปลี่ยนดับไป พระศาสดาก็เห็นอย่างนี้เหมือนกันพระองค์จึงบอกว่า รัตยาจะทิวะสัสสัจจะอัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติกลางคืนบ้างกลางวันบ้าง อื่นเกิดอื่นดับจิตมโนวิญญาณเนี่ยทั้งกลางคืนกลางวันเกิดดับตลอดเลย ดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เราก็เท่ากับเห็นเหมือนกับที่พระศาสดาทรงเห็น ซึ่งทรงบัญญัติมา สองพัน กว่าปี ดังนั้นเราก็จะ เริ่มประเมินได้ ไม่ต่างจากการเห็นรูปขณะที่เห็นรูปเกิดดับเราจะรู้ว่า มีผู้ที่เห็นรูปอยู่ ผู้หนึ่งแน่ซึ่งเราคิดว่านั่นคือจิตทีนี้ก็มาดูสิว่าผู้เจ้าเนี่ยบอกว่าธรรมชาติที่เกิดดับเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือเราสังเกตด้วยตัวเองก็ได้ นะอ่ารูปเกิดดับแน่นอนเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเกิดดับแน่นอนสัญญาเกิดดับแน่นอนสังขารเกิดดับแน่นอน จิตเกิดดับแน่นอน เอาแสดงว่าเราไม่ใช่ห้าธรรมชาตินี้เลย ห้าธรรมชาตินี้ นะถูกรวมเรียกว่าสังขตาธาตุ หรือสังขตธาตุหรือสังขตธรรมซึ่งมันจะมีลักษณะเหมือนกับที่เราสังเกตเห็นนั่นแหละคือจะมีเกิดปรากฏมีเสื่อมมีความเสื่อมเรื่อยๆมีความดับไป มีความเป็นอนัตตาสิ่งเหล่านี้ความจริงมันจะเป็นอย่างนี้ และผู้เจ้าก็พูดถึงผู้ที่ ยึดติดโดย ใช้อุปมาว่าเป็นเปรียบเหมือนกุมารกุมารี ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆกุมารกุมารีก็มายึดติดเรือนน้อยๆกำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายตราบใดที่เขายังมีความพอใจ ในเรือนน้อยๆอยู่เขาย่อมอาลัยย่อมเสียดายแต่เมื่อใดความพอใจของกุมารกุมารีหมดไปจากเรือนน้อยๆแล้วเนี่ยเขาย่อมไม่อาลัย ไม่เสียดาย นะเขาย่อมเลี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา ดังนั้น ผู้ที่เข้ามายึดขันธ์ทั้งห้าเพราะเขากำลังพอใจขันธ์ห้าสังขตาธาตุมันเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ขันธ์ห้าเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ดังนั้นการมาการไปก็จะมีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวคือตัวของขันธ์ห้า อันนี้ก็อยู่ที่เราเราทำในใจ อยู่กับอานาปานสติรู้ลม และคอยละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินเรื่อยๆจนทั้งการละความเพลินมันเร็วขึ้นไวขึ้น เร็วขึ้นไวขึ้น จนกระทั่ง เห็นการเกิดดับนะของทุกสิ่งทุกอย่างนะของนามรูปจนกระทั่งเห็นครบถึงจิตมโนวิญญาณ ทีนี้เราก็จะเริ่ม เข้าใจด้วยปัญญาว่าเฮ้ยมันต้องมี สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มัน เห็นไอ้ห้าตัวนี้อยู่ ไม่ต่างจากการที่เราเคยเห็นรูปเพียงอย่างเดียวเกิดดับการที่เราเห็นรูปเกิดดับเราก็รู้เลยว่าต้องมีผู้ที่ เห็นรูปอยู่สังเกตรูปอยู่ หลักการเดียวกันก็เหมือนกันนะ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็น นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น เป็น ปฏิปทาเพื่อดับความยึดถือว่าตัวตน ดังนั้นความเข้าใจผิดในความเป็นตัวตนในรูปร่างกายของเรา ดินน้ำไฟลมในเวทนาที่มีสุขทุกข์เฉยๆ ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในสังขารคือความปรุงแต่งในวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งมันก็จะหมดไป พระองค์จึงบอกทีเนี้ยพอรูปตายเนี่ยเธอจะไม่ตายไปตามรูป พอจิตมโนวิญญาณดับเธอจะไม่ดับไปตามวิญญาณตัวผู้ยึดติดก็จะรู้จักตัวเองขึ้นมาเท่ากับว่าจริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยมี มีสภาพธรรมเนี่ยเพราะทุกคนเนี่ยถูกเรียกว่าสัตตานังคือเป็นผู้ยึดติดนะ ยึดติดขันธ์ห้าดังนั้นหน้าที่เราก็คือวางความพอใจการจะวางความพอใจได้ต้องเห็นโทษโทษของสิ่งนั้นที่จะทำให้วางความพอใจได้เด็ดขาดก็คือ การเห็นความเป็นอนัตตา การจะเห็นความเป็นอนัตตา ก็คือต้องเห็นความดับการจะเห็นความดับต้องมาจากเหตุคือเห็นความเสื่อมการจะเห็นความเสื่อมก็เพราะมาจากเหตุคือเห็นเกิดนะเมื่อสิ่งนั้นเกิดมันจะเสื่อมเมื่อเสื่อมมันจะดับเมื่อดับมันคืออนัตตา เมื่อมันคืออนัตตาเราจะรู้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เป็นเราเนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะเมโสอัตตา ก็จะเกิดนิพพิทา เบื่อหน่าย วิราคะคลายความพอใจโวสักคะการสลัดคืน นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้มาถ้าเรากระทำในใจอย่างถูกต้องแล้วก็มีมุมมอง ปัญญาอย่างถูกต้องในการมองขันธ์ทั้งห้า ซึ่งอาศัยการ กระทำให้มากเจริญให้มากทำบ่อยๆเราถึงต้อง หมั่นเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะขณะที่เดินจงกรมนั่งสมาธิก็คือต้องทำในใจให้ถูกต้องไปด้วย